นวัตกรรมสื่อช่วยสอนออนไลน์ วรรณคดีวิจักษ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน บทพระราชนิพนธ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 โรงเรียนบ้านป่ายางตะวันตก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตาก เขต 1 โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โคลงสี่สุภาพ แกงไก่มัสมั่นเนื้อ นพคุณพี่เอ๋ย หอมยี่หร่ารสฉุน เฉียบร้อน ชายใดบริโภคพูน พิศวาสวังนา แรงอยากยอหัดคอน อกให้หวนแสวง กาพย์ยานี 11 มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกง แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา ยำใหญ่ใส่สารพัด วางจานจัดหลายเหลือตรา รสดีด้วยน้ำปลา ญี่ปุ่นล้ำ ยำยวนใจ ตับเหล็กลวกหล่อนต้ม เจือน้ำส้ม โรยพริกไทย โอชาจะหาไหน ไม่มีเทียบเปรียบมือนาง หมูแหนมแหลมเลิศรส พร้อมพริกสด ใบทองหลาง พิษห่อเห็นรางชัง ห่างห่อหวน ป่วนใจโหย ก้อยกุ้งปรุงประทิน วางถึงลิ้น ดิ้นแดโดย รสทิพย์หยิบมาโปรย หรือจะเปรียบเทียบทันขวัญ เทโพพื้นเนื้อทอง เป็นมันย่องล่องลอยมัน น่าสดรสครามครัน ของสวรรค์เสวยรม ความรักยักษ์เปลี่ยนท่า ทำน้ำยาอย่างแกงขม ก้นอ่อมกล่อมเกลี้ยงกลม ชมไม่ไหวคลับคล้ายเห็น ข้าวหุงปรุงอย่างเทศรสพิเศษใส่ลูกเอ็น ใครหุงปรุงไม่เป็น เช่นเชิงมิตรประดิษฐ์ธรรม เหลือรู้หมูป่าต้ม แกงคั่วส้มใส่ระกำ รอยแจ้งแห่งความค้ำช้ำสวงเศร้า เจ้าตรากตรม ช้าช้าพลาเนื้อสด ฟุ้งปรากฏ รสหื่นหอม คิดความยามถนอม สนิทเนื้อเจือเสาคน ลาเตียงคิดเตียงน้อง นอนเตียงทองทำเมืองบน ลดหลั่นฉันชอบกลยนอยากนิด คิดแนบนอน เห็นรุมรุมสวงเศร้า รุมรุมเรา คือไฟฟอน เจ็บไกลใจอาวรณ์ ร้อนรุมรุมกลุ่มกลางสวง รังนก นึ่งหน้าสด โอชารส กว่าทั้งปวง นกพรากจากรังรวง เหมือนเรียมรัง ห่างห้องหวน ไตปลาเสแสงว่า ดุจวาจากระบิดกระบวน ใบโศกบอกโศกครวญ ให้พี่เครา เจ้าดวงใจ ผักชมชื่อเพราะพร้องเป็นชมน้อง หรือชมไหน ผักหวานสั้นสวงใน ใครครวญรัก ผักหวานนาง